พี่ถามโต้งก่อนว่าโต้งอยากจะบอกอะไรกับเด็กที่ชื่อโต้งเมื่อ 16 ปีที่แล้วที่ตอนนี้กำลังขายซีดีอยู่
จะบอกแม่งทุกเพลงเลยว่าไอ้ top chart Billboard โลกเนี่ยมีเพลงอะไรบ้าง สวัสดีครับ อาทิตย์นี้นะครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ TWOPEEX นะครับ วันนี้แขกรับเชิญพิเศษเราไม่ใช่ใครที่ไหนครับ จริงๆแล้วเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ผมเจอตั้งแต่ปีแรกที่มาขายซีดีที่กรุงเทพนะครับ Amy Butter Blue ขอต้อนรับครับผม ขอบคุณมากวันนี้เอมี่
ยินดีเช่นกันครับ
ต้องบอกว่าต้องเกริ่นกลับไป Fat Festival แดนเนรมิตปีนั้นนี่ผมเจอคนหลายคนในวงการที่ทุกวันนี้ยังร่วมงานกันอยู่เยอะมาก
ต้อง
แต่แล้วทุกคนจะจำได้ว่าฝนมันตก เพราะมันเป็นปีที่แบบเด็กขายงาน Fat แต่งตัวกันต้องถือรองเท้าหนึ่งข้าง และซีดีขายหนึ่งข้าง เพราะทุกคนรักรองเท้ามาก ก็เจอมีปีแรก
วันนั้นคือด้วยความที่ครั้งแรกกันทั้งคู่จำได้ว่าโต้งยังเป็นเซาไซภูเก็ตมาพร้อมกับซีดีเหมือนกันแอมมี่ก็เป็นวงที่โรงเรียนมาอยู่ซุ้มข้างๆกัน
นั่นคือครั้งแรกที่ไปขายงานแฟตป่ะฮะ
ใช่ครั้งแรก
ปีแรกปีเดียวกัน
แล้วมันพอฝนมันตกอะเราทั้งคู่ต้องเก็บซีดีลงใต้โต๊ะเพื่อไม่ให้มันเปียกแล้วก็มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ศิลปินที่มาแลกกันเอง
จำได้ทุกอย่างเลย
มันเลยได้รู้จักกันเพราะว่าฝนตก
ก็ได้ช่วยกันเก็บของ
เก็บของเก็บเข้าใต้โต๊ะแล้วก็ตัดสินใจต้องเดินชาร์จคนละเดินขายใช้ Walkman ลองฟังก่อนนะครับ
อยากให้มีอีกนะงานดีๆแบบงานแฟตนะครับ คนทำเพลงเจอกับคนฟังและเจอกับผู้ผลิตเพลงกันเอง แล้วบูธด้านข้างตอนนั้นนี่คือมีเอมมี่ผมนี่อีกข้างหนึ่งเนี่ยบูธ Rap Is Now ทุกวันนี้ พี่หลุยเอ๋ยพี่โจ้เอ๋ยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
หลากหลายมากมีทุกแนวก็ได้เจอกันถึงวันนี้ผ่านมามันก็กี่ปีแล้วมี่เดี๋ยวนะนั้น2004
โห
16 ปี
16 ปี
แห่งความหลังนะครับ ช่วงนี้ได้ปล่อยเพลงใหม่ล่าสุดยังไงเมื่อไหร่แบบ
พอดีเลยน่าจะเป็นยุคที่กลับหัวกันละฮิปฮอปเอาเราไป feat จะเป็นเพลง Entertain ไม่ได้ออก Entertain มาละชื่อเพลงว่านายก
เฮ้ย
อ่า
หายแล้ว ยังไงฮะ
ก็เป็นเพลงรักเนี่ยแหละเป็นเพลง Entertain ไม่ได้เสียดสีอะไรแต่ว่ามันมีคำว่านายกเอานายกมาเป็นกิมมิคซิงเกิลที่2ปล่อยพร้อมๆกันก็ชื่อว่าคำมั่นดีเจอหลาด feat แอมมี่ The Bottom Blues
สไตล์เข้าไปกันได้นะ ร้องแบบดีจลาด
อ่าฮะ
เจอเสียงนุ่มๆแบบมี่อุ้ยอยากฟัง
อันนั้นก็เขียนด้วยกัน
คำมั่นคำมั่น อย่างมี่ทำมา 16 ปีนะตอนที่เราเจอกันครั้งแรกงานแฟนนั่นนะจำได้ไหมเพลงที่ไปขายตอนนั้นเป็นแนวไหน ยุคนั้นมันผลิตยังไง เข้าห้องอัดที่ไหน บางคนเขานึกภาพไม่ออกไงทำซีดีเดินขายลองพูดให้ฟังหน่อยได้ไหม
มันแลกมาด้วยทุกอย่างเลยอะ
ตอนนั้นเรียนอยู่ที่ไหนมอะไรตอนนั้นจำได้ไหม
กรุง ตอนนั้นอยู่ม.4 กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย
ใช่ม .4 ผมม .4
16 ปีพอดีเลยใช่
ใช่ 16 ปี แห่งความหลังเทปนี้ต้องชื่อ 16ปีแห่งความหลังนะฮะ
16 ปี 16ปี
ที่ไหนยังไงยุคนั้นน่ะ
ขั้นตอนการทำทุกอย่างมันต้อง save หมดมันไม่มีคอมพิวเตอร์ music ที่เจริญย้ายไปทุกที่ได้ละช่องทางหนึ่งก็คือเด็ก SAE
ที่เป็นสถาบันเรียน
เป็นสถาบันเรียนก็จะมีคลาสของ Sound Engineer เนี่ยซึ่งเด็กก็ต้องทำโปรเจกต์จบ
ซึ่งมีไปเรียน
เราไม่เรียน
ฮะ
เราก็ไปหาคนที่เรียนทั้งหมดเลยแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราอัดให้
อ่าฮะ เฮ้ย
ก็แลกกับว่าเขามานั่งอัดให้เราเขามีงานส่ง แล้วเราก็ได้เพลงกลับไป
เฮ้ยสุดยอด
เพราะฉะนั้น
ต้องงี้
ชีวิตผมก็จะผ่านเด็ก SAE หลายคนมาก
ฮัสโซเขานะฮัสโซ
อันนั้นก็จะเป็นทำได้แค่4 track แผ่นหนึ่งขาย80 บาทเรื่องที่เราต้องคำนึงต่อไปก็คือการปั๊มแล้วก็หน้าปก CD ทุกอย่าง
ทำไงผมยังจำว่าผมได้หน้าตาแผ่นวันนั้นที่ไปขาย
ก็ที่แน่ๆปริ้นสีมันแพงมาก
ผมก็ขาวดำผมก็ขาวดำ
ขาวดำ
พี่ถามโต้งก่อนว่าโต้งอยากจะบอกอะไรกับเด็กที่ชื่อโต้งเมื่อ16ปีที่แล้วที่ตอนนี้กำลังขายซีดีถ้าโต้งวันนี้โต้งกลับไปโต้งจะบอกอะไรเขาคำถามเดียวกันกับเอมมี่เหมือนกันโต้งตอบก่อน
ผมจะบอกแม่งทุกเพลงเลยว่าไอ้ top chart Billboard โลกเนี่ยมีเพลงอะไรบ้าง กูจะให้มึงไปร้องก่อนเลยบูโนมาก็บูโนมาเหอะ
เออ
มึงเป็นคนที่โกงเลย
เหมือน
ย้อนเวลามี่ละถ้าเกิดเป็นมี่ย้อนกลับไปวันนั้นจะบอกอะไรตัวเอง
ย้อนกลับไปวันแต่งงานได้ไหม
แบบจะบอกอะไรมีแบบอะไรไหม
บอกอะไรเขาดีนะมันเป็นเส้นบางๆในการแบบตัดสินใจลงมือทำเหมือนกับการ paint เหมือนกับการอะไรบางทีมันขี้เกียจแค่จะออกไปซื้อสีมันเป็นเส้นที่บางมากระหว่างทำกับไม่ทำเพราะฉะนั้นมันต้องทำก่อนเพลงแรกๆที่เขียนอะกลับไปฟังมันตลกหมดแหละที่สำคัญที่สุดของ16ปีในวันนั้นสำหรับเราคือเรื่องการ research มันหมายถึงว่าเราอะไม่สามารถจะฟังตัวเองได้ทั้งหมดการที่เราเอาซีดีออกไปฟังใน4 track นั้นนะสรุปแล้วเราได้ track อะไรอะซึ่ง track นั้นอะมันมีความคล้ายคลึงกับ 1 2 3 เราจะกลับไปบอกเด็กคนนั้นว่าการทดลองเป็นสิ่งที่ดีและจงลงมือทำแล้วก็จงทำดีกับโต้งไว้เพราะเดี๋ยวอีกหน่อยโต้งจะดังแล้ว แต่ถ้าลำบากก็มา
สาธุ
<laughs> ก็คือทำดีกันไว้อย่าไปคอมเมนต์กันไอ้ฮิปฮอปอะไรไม่เอาเราทุก
ไม่ได้ เอมมี่นี่ก็จะบอกว่าตอนเมื่อก่อนเนี่ยไปไกลกับผมเป็นคนที่ภูมิใจกันเวลาเจอจะโอ้โหเจอตั้งแต่ปีแรกนะแล้วก็ที่มี่พูดถูกต้องเลยว่าลงมือทำอย่าได้แค่คิดนะครับทำเลย you can do it you can do it too
โอเคมาเรามาลอง
มาป๊อปฮิปฮอปหน่อยนะมี่เนาะ
ได้เลยเอากีตาร์ด้วยไหม
เอาแบบเศร้าเศร้าหรือไม่เศร้าดีเอาแบบว่ายังไงดี
เดี๋ยวเศร้าเดี๋ยววนมาเรื่องแต่งงานอีกไหมเอา
เอาไม่เศร้าเดี๋ยวเอาไม่เศร้าเดี๋ยว มาวันนี้กัปตันเราขอ beat แบบ
โมทาวไหม
ในฐานะ
โมทาวไหมโมทาวไหม
ได้นะโมเทานี่อยู่รัชดาแล้วเมื่อก่อนนะ จำได้ป่ะฮะ
อืมใช่ใกล้ๆโพไซดอน
ถ้าใครที่เป็นเด็กยุคนั้นนี่ต้องไปโมทาวอยู่รัชดา
มีอะไรครับมีอะไรที่โมทาว
ผมไม่ได้แชมป์ผมไม่ได้แชมป์ rap battle ในชีวิตที่ผับโมทาวก็คือหลังจากงาน Fat นี่แหละแล้วเขาก็จัดงานเป็นของสยามฮิปฮอปที่โมทาวตอนนั้นก็คือพูดง่ายๆคือ demo ของสมัยนี้
ในคลิปที่ต้องถอดเสื้อป่ะใช่ป่าวะ
คลิปที่ถอดเสื้อนั้นน่าจะเป็นที่ในผับป่ะฮะโอ้ยอันนั้นหลังๆแล้วอันนั้นนี่
อ่า
The Boy Way นะพี่เวบอกว่าตอนแรกผมได้ชนะแล้วผมเป็นแชมป์แล้วผมว่ากูจะไปแข่งทำไมฮะพี่เวบอกกูท้าไงไปแข่งทำไมชนะแล้วไงเป็นแชมป์ไปกูโดนด่าแพ้กูหมาอีก กูจะแข่งทำไม ผมไม่แข่งพี่จะบ้าผมไม่แข่งแกแม่งไปกระซิบอะไรกับพิธีกรคือเราชนะละชนะรายการนี้มาเราเดินเข้ามารายการนี้เหมือนมาดู
อ่า
พอมันประกาศแชมป์ปุ๊บพี่เวย์บอกเฮ้ย วันนี้มีผู้ท้าดวลผู้พีขอท้าดวลแชมป์ตอนนี้โอ้โห ไอตัวแชมป์กูก็เพิ่งได้แชมป์มาแข่งก็มาตั้งหลายรอบอีนี่จะมาเอาอะไรกูอีก
อ่า
ไอคนที่บอกก็ไปท้าชิงกูไม่รู้เรื่องเลย เข้าใจความกดดันไหมฮะเหมือนนางเอสไมตอนก่อนแรปแล้วมันอ้วกอ่ะพี่เวย์บอกกูพนัน
โอเค
ว่ามึงชนะแล้วตอนนั้นให้ตังค์แบบหลักหมื่น
โอ้โหเยอะมากนะ
แล้วตอนนั้นม.4 โอ้โหหลักหมื่นโหพี่หลักหมื่นนี่คือ
แล้วแชมป์อีกคนหนึ่งคือใคร
แชมป์ตอนนั้นนี่คือหมวดแวนกรวิทย์จันเด่นหมวดแวน เอาวะเสียวแพ้ก็เสียวแพ้แต่หมื่นหนึ่งนี่คุ้มเว้ยเอาหน่อยผมก็ขึ้นไปเลยคนทั้งผับก็ต้องรอไงคือมึงไม่แรปก็หมาแล้วล่ะอ่ะก็ลงไปแรปไปวันนั้นก็เป็นศึกที่เมื่อกี้พูดถึงว่ายังทุกวันนี้ยังหาดูได้นะครับก็มันมาก
เยอะนะ
Good old day Good old day
แล้วชนะไหมครับ
ก็10,000ได้พาเพื่อนไปเลี้ยงข้าวต้มเพื่อนบอกไอ้ได้10,000เว้ย มึงให้กูเลี้ยงข้าวต้มนี่เหรอ ข้าวต้มตรงเอแบกร้านปูดองเลยทุกอย่างอร่อยมากฮะไม่รู้ปิดไปยังเยี่ยมเยี่ยมโอเคเดี๋ยวเรามาฟังบีทกันดีกว่าครับ
ครับเอากีตาร์ด้วยไหมอ่ะ
ได้นะดีนะดีนะเอามาแบบ
ได้ได้
นี่ search ว่าอะไรถึงเจออย่างเงี้ยเนี่ย
โมทาว
โมทาว
หรือว่าเป็น R&B หน่อยไหม
ได้นะจะได้เข้า
เอาเป็นเอียงไปทางโต้งหน่อยดีกว่าจะได้รับได้
ได้นะได้นะ เดี๋ยวเราไปเลยก็ได้ครับ
ขอแบบซึ้งๆได้ไหม
อ่ะมา
ช้าๆซึ้งๆ
สไตล์ขอสไตล์เอมมี่หน่อย
ทอมมิชทอมมิช
ที่อยากจะร้องก็ได้แรปก็ได้แรปผสมร้องใส่เมโลดี้ก็ได้
หรือว่าเป็นโต้งเป็นแรปเราเขียนฮุก
ก็ได้
โอเค
เอ้ยเอ้ย
ความจริงเธอ
เอ้ย นี่อย่างนี้ถือว่าสไตล์คล้ายๆมี่ไหม
ก็ได้นะ
มีความเป็นแบบ
ยุคตอนนี้จะมีเครื่องเป่าเข้ามาเพราะว่าไอตัววงหลักอะเราใช้ทรัมเป็ตเป็นหลักละเพลงหลังๆจะมีทรัมเป็ตหมด
อ๋อ ได้กลิ่นใหม่เลยนะเป็นวายใหม่ทันทีเราจะไปกับคำว่าอะไรนะครับ
ใช่
Good old day
Good old day ได้ไหม Good old day ได้ไหม16 ปีแห่งความหลังนึกถึงวันเก่าๆ Good old day วันที่ฝนตกที่งานแฟตตายห่าแล้วนึกว่าเพลงจีบสาวเลยครับ
เราทำให้มันเป็นจีบสาว
อ่ะ Yeah
<laughs>
we can do that we can do that we can do that เราจะ
เออ
adapt ยังไงก็ได้มันไม่มีอะไรผิดนะ freestyle นะครับอ่ะเฮ้ยหรือว่าให้ต้องแรปแบบประมาณ8บาร์พอแรปจบแล้วก็เข้าเมโลดี้มี่ดีไหม มี่อยากจะเข้ามาตรงนี้ครับที่เป็นกองเข้ามา เอ้ย you got it
อ่ะ
อะไรแบบนั้น
ประมาณนี้
คำคลำไปได้คำคลำไปได้
อ่า โอเคเราจะสุดตรงนี้อ่ะ
ประมาณนั้นตรงนี้ใช่ตึ๊ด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 ตรงนี้เนาะอ๋อ อ๋อ ย้อนกลับไปย้อนไปกลับไป good old days ตอนปี2004กับเดินกับโฟนเย่อ๋อเก็บตังค์กันทำในสตูดิโอเย่ ทำเพลงอยากให้ radio play แต่เนรมิตผมพูดถึง fat face ไม่ใช่วง rock ไม่ใช่ดังๆเหมือน black hey อ๋ออ๋ออ๋อให้กลับไป good old day อ๋อตอนเด็กๆต้องเก็บตังค์จากไมโครโฟนเอ้ย ต้องเก็บตังค์เข้าสตูดิโอเย่ขออีกทีครับ
โต้งของเราเป็นแบบอยากกลับไปหาเธออะไรประมาณนี้นะ
อ่า สาวๆเนี่ย ความรักใช่ไหม
สาวๆหน่อยนิดนึงยังมีแต่เธอนั้นวนเวียนในความฝันหัวใจยังไม่วาย
อ่าฮะ
คล้ายๆเหมือนดังต้องมนต์สะกดอะไรก็ว่าไป
เป็นแบบว่ายังไงนะ situation ยังไงนะ
เรามีแฟนคนแรกตอน Fat Fest นะ
อ่า
จากการขายซีดีเนี่ย
คือมีแฟนเป็นคนแรกช่วงนั้น
สิ่งที่จะบอกแอมมี่ในวันที่ 16 ปีที่แล้วเนี่ยก็ประมาณนี้ของแอมมี่เป็นอยากกลับไปหาอยากไปพูดคุยกับเขาเหมือนแบบต้องมนเขาอยู่
คือ
Puppy Love
ยังลืมเขาไม่ลงว่าง่าย
อ่าฮะเป็นแบบเรายังติดใจกับ Puppy Love ตรงนั้น
โอเคนะผมขอฟัง beat กันขอฟัง beat หน่อยเดี๋ยวผมขอนึกเรื่องใหม่
ได้เลย
2P X Amy the baby
หัวใจยังไม่ไหว คล้ายมันดังต้องมนต์สับสนฉันหายมาถึงเธอ เราร้องเป็นหลบอันหนึ่ง แล้วก็
I love his style. 2P X Amy baby baby โอ้ยนึกถึงเธอรัก get my first sight จงมือที่งานแฟตในแค่คิดก็เคลิ้มไปอ่ะมันนิติมต้องเออแล้วมือมันเยิ้มไปอ่ะแค่เชื่อพี่ trust me อย่าเพิ่งไป trust ใครอ่ะแค่นึกถึง good old day แค่มีเธอกับฉันแค่มีแค่ you and me อ่ะอยากจะคุยกับเธออีกครั้งแต่แค่จะดูไม่ดีแค่อยากจะทักทาย I hope it's never too late.
อยากกลับไปหา ในคืนที่อ่อนล้า ยังมีแต่เธอนั้นวนเวียนในความฝันหัวใจยังไม่ไหว หัวใจยังไม่ไหว
คล้ายมันดังต้องมนต์สับสนจนใจละเมอถึงเธอคนเดียว
คนเดียว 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 subscribe นะครับ Peep Channel วันนี้ขอบคุณ TWOPEEX ขอบคุณ Amy Bottom Blue มากๆ Thank you for coming เทปหน้าเจอใครนะครับ ติดตามนะครับอาทิตย์หน้าเราเจอกันสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว Peace Woo
เฮ้ยพอดีเลยว่ะ
เอาถ้าเอาจริงๆ ย้อนเวลากลับอะไรไปบอกนะครับ อาจจะบอกว่าให้ enjoy moment ทุก moment บางครั้งการที่ทำเนี่ยมันสนุก
เฮ้ยนี่ดี
บางทีแบบได้รางวัลได้อะไรมันก็คือเป็น moment ที่แบบโอเค คุณทำได้คุณสำเร็จ แต่ความสนุกมันอยู่ที่การเดินทาง มันอยู่ที่ process ของการทำก็อาจจะบอกเด็กคนนั้นว่าทำอะไรทำไปเถอะแต่ enjoy ทุก moment เพราะว่าวันหนึ่งมึงจะแก่และค่าผ่อนบ้านแพงมาก
ค่าเทอมก็เช่นกัน
ต้องถามคนนี้ต้องถามคนนี้